เลือกเอาเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาค่ะ โอ้ยเนาะ มึง ขอบคุณจากใจอีหลีเด้อจ้ะ โอ้ยตื่นเต้นพี่น้องค่ะ เฮ็ดคลิปมานี่ก็บ่แม่นปีสองปีเนาะจ้ะ คือเก่าคนผู้เก่า เห็นเห็ดกับเป็นไตเต้นตุบตุบ ลืมเลือกเอาเลยจ้ะเด้อ โอ้โหจะเอาหมองใดแน่ อยากให้พี่ให้น้องเห็นนำ โอ้ย ขากล้องก็เอามาอยู่พี่น้อง แต่มาตั้งก็เสียเวลา เดี๋ยวเพิ่นก็จะ แปะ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 ก็ไปเลยเด้พี่น้อง เพิ่นบ่คือหมู่จ้ะ เบิ่งเขาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งปาดงามแท้สะอ่อนเนาะ หลายอีดีเห็ดคันตะเลนหรือว่าเห็ดมันปูเด้อจ้ะเด้อเนี่ยพี่น้องเพิ่นจะออกเป็นสายเนี่ยถ้าเพิ่นออกนะคะ ป่าน่ะมีหลายอยู่เด้จ้ะ มองที่เพิ่นเคยออกเพิ่นกะจังออกเด้อจ้ะเด้อ ติมกระแปลกอยู่เด้จ้ะ เป็นหยังจังว่าสั่น ติมก็โอ้ยได้เอาของอันดิของเพิ่นมาแล้วเนาะ ติมกระโบหูนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าตรงนี้นะคะ ที่พ่อใหญ่ผ้ามานี่เนาะส่วนตรงนี้เพิ่นจะบ่ค่อยมีแก่แหม่ส่วนมากติมคิดว่า อันกวางโมดเนาะกับกวางตัวนี้หน่อยนะพี่น้องกวางบ้านเฮาอ่ะ ทางนี้เพิ่นเอิ้นหยุดเนาะเพิ่นเหยียบมาเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลย เป็นเส้นเป็นสายจังซี่ล่ะจ้ะหลายอุดมสมบูรณ์อีดีจ้ะน้องโอ้ยเป็นเลือกเอาเลยจ้ะเบิ่ง จ้ะ พ่อใหญ่หลงกันพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เนาะ ติ๋มกับบ่ฮู้ พ่อใหญ่บ่ทันพ้อ อันบัดนี้พ่อใหญ่ก็เลยโทรมาเนาะจ้ะ อันนี้ก็เหมือนสัญลักษณ์ที่ว่าติ๋มเชื่อเด้อจ้ะเด้อ ติ๋มเชื่อในสิทธิส่วนบุคคลเนาะ เพราะว่าป่านี่มา ติ๋มมา พ่อใหญ่พามา จับจะเจอหลายๆ เลยจ้ะ เบิ่งพี่น้อง เพราะว่าปีนี้ฝนก็ตกดีอยู่ แต่เพิ่นบ่ได้ตกแฮงเนาะ นี่ ถามว่างามบ่งามพี่น้อง ค่ะ มาเบิ่งนำกัน เนี่ย ดอกจังสีทำความสะอาดง่ายนำพี่น้อง แต่ก็คือว่านั่นแหละ หน่อยหลายเฮาก็บ่เอาเลยจ้ะเด้อ เบิ่งน้องกวางย่างเลยจ้ะ เบิ่งความงาม ฮัลโหล ว้าว พี่น้องจ้า จ้าเบิ้ง เพิ่นแห้งแม่จ้ะ ถ้าได้น้ำฝนนี่นะโอ้ยเหลืองเต็มป่านี่แหละจ้ะ อย่าถามมาป่านี่ไผมากก็ได้เด้อจ้ะเด้อบ่แม่นว่ามีแต่ติ่มมาเด้อ ทุกคนมาเก็บไปกินได้ ของขึ้นตามธรรมชาติเนาะจ้ะ ใบเพิ่นใหญ่ จ้ะพี่น้อง อันนี้งาม เห็ดมันปู บ่ได้กินนะมักเห็ดเพิ่งหวานพี่น้องเอ้ย ย่างจะบาวินล่ะ <laughs> มาปลาที่เคยเก็บแล้วค่ะ พี่น้อง เบิ่ง อ่อนซ้อนน้ำบ่ พี่น้องว่า <laughs> พี่น้องจ้ะ แต่เพิ่นออกก่อนฝนตกใส่เพิ่นพี่น้องเพิ่นเน่า หรือว่าเพิ่นเฒ่าเนาะ ถ่ายให้เบิ่งบ่ทันเก็บเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นก็จะออกเป็นจังซี่ล่ะ ตั้งใจจะไปเบิ่งเห็ดผึ้งหวานจ้ะ ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาเด้อค่ะ ดอกกำลังออก เห็ดผึ้ง ขาลาย อันนี้ดอก เพิ่นในน้ำฝนได้พี่น้อง แต่ก็เอาอยู่ดอกเด้อจ้ะ ซอง อันนี้ก็เห็ดผึ้งอยู่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ คือเห็ดผึ้งเลยจ้ะ นี่จ้ะ ดอกงามอยู่จ้ะแต่บ่เคยกินเลยจ้ะเด้อ ไม่เคยกิน นี่ค่ะพี่น้อง ปลาที่ว่าเคยไปเก็บเห็ดผึ้งหวาน เจอดอกเดียวจ้ะกันมาอีกปลาใหม่ มาเจอเห็ดผึ้งนี่เนาะจ้ะ ขวัญเอ่ย ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาเด้อค่ะเด้อเรียกว่าจีบ่พอ นี่พี่น้อง มาปลาใหม่เด้อนี่ ตั้งใจมาสิ่งนี้แหละจ้ะ เฮ้ย นั่งทากับกินน้ำพี่น้อง อย่าตัดขาเนาะ ตัดขามองนี่นะคะ วันนี้มันเห็ดผึ้งขาลายแซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บคือกันกับเห็ดเผิ้งหวานเนี่ย ติ๋มว่านะ แต่พ่อใหญ่บ่กินนำเด้อจ้ะ นี่ค่ะ เพราะว่าที่ติ๋มเก็บเอาเห็ดมันปูนี่ ติ๋มคิดว่าพ่อใหญ่เพิ่นคือสิบ่กินนำจั่งซี้นะ เห็ดอันนี้นะคะ <laughs> จะปัดขาต่อเนาะจ้า เว้ย ได้กินอยู่พี่น้อง จ้า ว่าสิพาออกเมือแหละ มาพ้ออยู่นี่อีกแหละ เอิ้งพี่น้อง พอกินแล้วแหละจ้า ป่านี่บ่มีเห็ดอันมันปูเลยพี่น้อง มีแต่เห็ดผึ้งขาลาย